นี่แหละสีสันหน้าตาผัดบักเขือยาวจ้า ค่ะ สวัสดีค่ะ มื้อนี้มาพ้อกันอีกแล้วเนาะจ้า สิพาท่านผู้ชมผัดมะเขือยาวค่ะ อันนี้ซ้ำนี่ก็สิใส่น้ำแล้วก็สิใส่เกลือเด้อจ้า สิมาหั่นมะเขือยาวก่อนค่ะ อยู่ประมาณช้อนแกงหรือ 2 ช้อนชาค่ะ แล้วก็สิใส่น้ำส้มสายชูจักหน่อยจ้า อยากให้สีสันของมะเขือยาวสดใสเนาะจ้า พอเฮาเก็บมะเขือมาแล้ว เอาตามใจชอบแล้วจ้า บางท่านก็อาจจะเฮ็ดแบบนี้ก็ได้เด้อจ้านี่ เอาแต่มักเนาะค่ะ บางท่านก็จะเฮ็ดแบบนี้เนาะจ้า หั่นแบบนี้ก็ได้ค่ะ แต่ว่าหั่นชิ้นแบบนี้มันง่ายค่ะ แบบนี้เอาไปเลย มันก็จะหั่นๆ เอาชิ้นใหญ่น้อยตามใจชอบเลยเด้อจ้า มันจะหั่นอย่างนี้มันจะง่ายค่ะ มันจะไวด้วยค่ะ ก็จะบางๆ เลยค่ะ เฮาก็สิแช่ไว้อยู่ประมาณ 5 นาทีค่ะ แช่ไว้จักหน่อยเนาะจ้ะ ให้มันแบบให้มันสิเป็นน้ำสีดำๆ ความหืนของบักเขือมันสิออกมาแล้วค่ะ บ่ว่าบักเขือยาวหรือว่ามะเขือเปราะเนาะจ้ะ ก็สิเฮ็ดลักษณะคือกันนี่ล่ะจ้ะ เวลาสิเฮ็ดแกงเผ็ดอีหยังก็ซ่างเนาะจ้ะ แล้วอันนี้ก็คือบักเขือเฮาก็เก็บอยู่สวนเฮาเองเนาะจ้ะเนาะ มันก็เลยแบบมีเฮ็ด มื้อนี้ก็เลยสิมาเฮ็ดผัดมะเขือยาวค่ะ ค่ะ ค่ะ หลังจากที่เฮาหั่นมะเขือแล้วเนาะจ้า ที่แช่น้ำเกลือแล้วนี่ เฮาก็มาล้างอีกน้ำหนึ่งเด้อจ้า สิล้างอีกน้ำหนึ่งค่ะ นี่ มันก็สิมีเป็นน้ำดำๆออกมาค่ะ ก็สิเป็นอีกนี่หนึ่ง โอเค เนี่ย เท่ากับว่าเฮาล้างอยู่สองน้ำเนาะจ้า ซาวขึ้น โอเคค่ะ ได้แล้วค่ะ แล้วเราก็ไปลงมือผัดกันเลยนะจ๊ะ อันนี้ค่ะ อันนี้เฮาก็มาเบิ่งกันเนาะจ้า ก็มีมะเขือที่เราหั่นเสร็จแล้วนะคะ ก็สิมีใบโหระพาค่ะ ก็เลยเด็ดเรียบร้อยแล้วเนาะจ้า เครื่องปรุงค่ะ ก็สิมี อันนี้เฮาสิใส่ไก่หรือใส่หมูสับก็ได้เด้อจ้า ค่ะ ก็สิมีเต้าเกี้ยว น้ำมันหอยค่ะ อันนี้ผงชูรสค่ะ อันนี้กระเทียมสับจ้า แล้วก็น้ำตาลทรายจ้า อันนี้ก็สิเป็นซอสแม็กกี้ค่ะ นี่แหละ เครื่องก็มีแค่นี้แหละจ้า เดี๋ยวเราก็มาลงมือทำกันเลย อร่อยอร่อยแน่ค่ะวันนี้ค่ะ เตรียมกระทะเสร็จแล้วก็ ใส่น้ำมัน ใส่กระเทียมลงไปจ้า กระเทียมหอมแล้วก็ใส่ไก่จ้า ใส่สับ ใส่หมูสับก็ได้เด้อจ้า ไก่หรือหมูก็ได้ค่ะ ลมมันพัด ลมพัดเตาแก๊สค่ะ ก็สิใส่มะเขือยาวลงไปเลยเด้อจ้า ก็สิผัดมะเขือยาวก่อน มันจะสุกช้านิดนึงค่ะ เฮาก็จะปิด เอาฝาซึ้งหรือฝาหม้อก็ได้จ้า เฮ็ดแบบนี้เนาะ ค่ะ สักพักหนึ่งเฮาก็มาคนจ้า คนเนาะ เอาน้ำใส่นิดนึงค่ะ มันจะได้นิดหน่อยค่ะ เฮาก็สิปิดไว้อีกเด้อจ้า อ้าวค่ะ กะว่าสุกค่ะ ตามที่ชอบเลยค่ะ บางคนก็ชอบเปื่อยออกนิ่มๆ นะจ๊ะ บางคนก็อาจจะบ่มักแบบเปื่อยคักค่ะ ก็ได้ที่แล้วค่ะ นี่ ยังเขียวสดอยู่เลยค่ะ เหลือแล้วค่ะนี่ ก็สิมาใส่ค่ะ ใส่น้ำตาลเนาะค่ะ ลงไป แล้วก็ผงชูรสจ้า แล้วก็เต้าเจี้ยวจ้า ใส่เต้าเจี้ยวจักหน่อยมันค่อยแซ่บค่ะ แล้วก็น้ำมันหอยค่ะ ค่ะ แล้วก็ต่อด้วยซอสแม็กกี้ค่ะ ค่ะ มักน้ำคลุกคลิกก็ใส่น้ำจักหน่อยอีกก็ได้เด้อจ้า มาค่ะ อ๋อ เอาช้อนมาซิมก่อนจ้า ซิมความนัวความแซ่บก่อนนะจ้า ได้รสชาติพอดีบ่ค่ะ ขอเพิ่มนัวอีกนิดนึงนะจ้า เนี่ยมันติดอยู่นี่ สิขวดเอา ซอสน้ำมันหอยมันอยู่ถ้วยค่ะ เอา ลงหลายเลย ซิมกัน เนาะ ทีนี้ก็ต่อด้วยโหระพา ใส่หลายๆ ก็ได้เด้อจ้า โหระพานี่ เป็นยา มื้อนี้เมนูเฮานี่ มะเขือยาวก็มีประโยชน์ต่อสุขภาพค่ะ กินนอนหลับดีค่ะ มัน โหระพากะมีประโยชน์ค่ะ เสร็จแล้วค่ะ ผัดมะเขือยาว น่ากินมากค่ะ เสร็จแล้วค่ะ ค่ะ มาผัดมะเขือยาว เสร็จแล้วเด้อค่ะนี่จ้า ผัดมะเขือยาวอร่อยอร่อยค่ะวันนี้ค่ะ สุดยอดเลย ค่ะ นี่แหละสีสันหน้าตาผัดมะเขือยาวจ้า เป็นภาพอาจจะบ่สวยจักหน่อยเด้อจ้า เพราะว่าเฮาเฮ็ดยามมื้อแลงเนาะค่ะ เฮ็ดกินแลงพร้อมจ้า มาติดตามกันใหม่นะจ้า สวัสดีค่ะ